สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับพี่แป๊ะนะครับ แป๊ะฟอร์ดนะครับผม ฟอร์ด Alist สาขารัตนาธิเบศร์นะครับ อยู่ที่เลยแยกบางพลูมานิดนึงนะครับผมติดกับสถานีรถไฟฟ้าบางรักใหญ่นะครับ วันนี้พี่แป๊ะ อี พี นี้พี่แป๊ะมาพามาดูอะไรครับ เห็นเลยครับพระเอกสีขาวครับ รุ่นนี้คือ Double Cab นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ราคาอยู่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมาดูฮะในรุ่นนี้จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยแตกต่างจากเดิมไปเลย คือทำไมมาดูแปลก แปลกเพราะอะไร ในรุ่นนี้เราให้ชุดแต่งที่เรียกว่าชุด Victor นะครับผมมาใหม่เลยครับ ดูชิ้นแรกเลยครับ นี่ก็คือสกู๊ปฝากระโปรง อุ้ย ตกใจฮะแรดอันนี้แรดจริงๆนะครับ แดงแป๊ดเลยนะครับผมนะครับนะครับผมนะครับ ตามมาด้วยกระจังหน้าลายใหม่เลยครับ ดูเผินๆนึกว่าแฮมเมอร์ครับ เหมือนมากเลย พร้อมไฟ daylight ให้อีกสามดวงนะครับ ไม่เพียงแต่ไฟ daylight นะครับ ด้านข้างก็ยังมี daylight เพิ่มมาให้จากเดิมนะครับผม จะเห็นว่ากระจังเดี๋ยวนี้เราทำใหม่เป็นสีเงาดำเงานะครับ เน้นเรื่องความพรีเมียมสวยงามนะครับ แล้วก็สเกิร์ตหน้าครับ สเกิร์ตหน้ามาใหม่แนวใหม่หมดเลยครับ สวยงามนะครับ พร้อมด้วยคำว่า Victor ด้านล่างนะครับ นะฮะ ชัดเจนเลยครับผมสวยงามในรุ่นนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีนะครับ มาดูนี่เลยครับผม ซุ้มล้อครับ ให้แนวใหม่เช่นกันครับผมฮะก็จะมีรอยบุ๋มตรงนี้สาม สามจุดนะครับ อ่ามาดูพระเอกของเราครับ นี่เลยครับล้อแม็กขอบ สิบแปด ลาย Devil นะครับ ส่วนยางผมให้เป็น Cosmic ไปนะครับ ยางก็จะเป็นไซส์สองหกห้าหกสิบ สิบแปด นะครับผมเป็นยาง all terrain นะครับ all terrain ดียังไงฮะมันขับได้ทุกสภาพถนนนะครับผมนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ฮะกาบข้างเรามีให้เรียบร้อย ลูกค้าถามว่าบันไดข้างมีให้ไหมมีพร้อมนะครับ แล้วลูกค้าหลายท่านชอบถามว่าพี่มันดูเหมือนไม่แข็งแรงขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวพี่จะยืนให้ดูนะครับ ฮะ คุณมาตรฐานชายไทยอย่างพี่ไปขย่มไม่หักนี่โอเคครับผมพี่รับรองเรื่องความปลอดภัยนะครับผมได้เรื่องความแข็งแรงนะครับกาบข้างนี่เลยครับ Victor Body Kit Design นะครับแถมมาให้เรียบร้อยครับครับผมซุ้มล้อเหมือนกันครับนะฮะล้อเช่นกันครับผมพระเอกเลยครับ มีมีหนึ่งเดียวนะฮะก็คืออ ขาเหยียบสำหรับขึ้นกระบะด้านท้ายหนึ่งในเมืองไทยตอนนี้ยังไม่มีใครมีนะครับผม ครับผมมาดูด้านท้ายกันบ้างครับ นี่เลยครับกาบฝาท้ายครับเราติดมาให้เหมือนเดิมนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี ครับกล้องมองหลังนะครับลูกค้าถามหลายคนเลยพี่เวลาหนูถอยมันถอยยากไหมฮะมีกล้องกล้องมองหลังให้เสร็จสับเรียบร้อย ดูกันชนท้ายครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะให้เรื่องความพรีเมียมน่ารักสวยงามนะครับผม ครับด้านข้างครับผม มาดูฝาถังน้ำมันครับ ฝาถังน้ำมันแล้วลูกค้าหลายท่านถามว่าพี่ไม่เห็นมันมีที่เปิดเลยของเราใช้สวิตช์เดียวกับ central lock นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารถวิ่งอยู่แล้ว central lock ทำงานเปิดไม่ออกนะครับ คุณต้องกดเปิดให้เขานะครับผม นี่ก็คือภาพรวมๆนะครับของ XLS นะครับผม ส่วนงวดหน้า อี พี หน้าพี่จะมีอะไรมาโชว์ เดี๋ยวพี่จะมาเกริ่นให้ฟังแต่พี่บอกเลยเด็ดแน่นอนครับ พี่มีมาแต่ละ อี พี เนี่ยเด็ดทุก อี พี ส่วน อี พี นี้พลตำรวจแป๊ะขออนุญาตลาก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ